มาครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ต้นก็จะมารีวิวนะครับ เป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะครับ จากร้านต้นตาลนะครับ ได้อะไรบ้างมาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็น กุ้งดองซีอิ๊วนะครับ ที่ดองแล้วนะครับหกถึงสิบสองชั่วโมงนะครับ แบบนี้ ข้าวญี่ปุ่นนะครับโรยด้วยงาดำด้านบนนะครับ วาซาบิ สำหรับคนที่ชอบทานแบบญี่ปุ่นนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด นะครับ ไข่กุ้ง นะครับ สาหร่ายห่อข้าวนะครับ แบบนี้ มาครับทานยังไงมาดูกัน อันดับแรกนะครับ ได้ไปแล้วก็เปิดกล่องแบบนี้นะครับ มา มาเทดูกัน ได้เยอะได้น้อยแบบไหนดูครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะครับ ดองจนเข้าเนื้อนะครับ กุ้งก็จะเป็นสีนี้ สาหร่ายที่ให้ไปนะครับ ฉีกออกมา ครับแบบนี้นะครับ เปิดน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย เห็นไหมเนาะอุ้ย หกนิดนึง ให้เป็นเยอะๆเยอะๆแบบนี้เลยครับ เต็ม จะเป็นไข่กุ้ง ครับมีไข่กุ้ง ข้าวนะครับวิธีการทานนะครับ ทำสาหร่ายขึ้นมาหนึ่งห่อนะครับ ตักข้าวขึ้นมาเลยครับ ข้าวไม่ต้องเยอะมากนะครับโอเค วางแบบนี้ ต่อมานะครับ นำกุ้งขึ้นมาวางเลยครับ นี่ครับ เต็มเต็มคำแน่นอนครับกุ้งตัวใหญ่ ถ้าชอบกระเทียมก็กระเทียมสักหน่อยนะครับ พริกหั่นนะครับ ไข่กุ้งครับ โรยมาแบบนี้ ชอบไปเยอะก็โรยเยอะได้เลยนะครับ นี่ครับ จิ้มซีฟู้ด ราดไปเลยครับ นี่ครับวิธีการกินนะครับ พอเลย มาครับ โคตรละมุน ที่ผมให้ไปวาซาบินะครับก็เป็นแนวญี่ปุ่นเนาะ ถ้าชอบแบบวาซาบิซีฟู้ด คือบีบ วาซาบิที่ผมให้ไปหนึ่งซองใส่ไปในน้ำน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะครับคนให้เข้ากันก็คือเป็นวาซาบิซีฟู้ดแต่ถ้าเราทานหลายคน เราแยกออกมาครับ บีบใส่จานไว้ก็ได้นะครับ แยกออกมา เหมือนเดิมครับ ข้าวมาไอ้สาหร่ายมา ข้าววาง ไม่เน้นข้าวเยอะนะครับวันนี้รีวิวแบบไม่เน้นข้าวเยอะนะครับแต่ข้าวผมให้เยอะนะครับให้ประมาณเต็มถ้วยอย่างนี้นะครับ กุ้ง อันนี้ขอครึ่งตัวพอ มันใหญ่ นี่อันนี้ พริกโรยลงไป กลัวมือเปื้อนข้าว ไข่กุ้ง นะครับ วาซาบิแต้มลงไปครับแบบนี้ จิ้มซีฟู้ดราด มาครับ อือหือ แบบญี่ปุ่นเลย ครับเมื่อกี้ก็โดนวาซาบิไปน้ำตาไหลเลยนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ บางคนชอบวาซาบินะครับก็มีสองอย่างให้ทำนะครับก็คือผสมกับในจิ้มซีฟู้ดเลยก็ได้อันนั้นจะเบาลงหน่อยแต่ถ้าทาแบบนี้ก็จะแรงนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากไปด้วยนะครับ